โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสุราษฎร์ธานี สื่อการเรียนรู้ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกๆคนนะคะ มาพบกับ teacher ศิริกาญจน์เหมือนเช่นเคยค่ะ ในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ และในวันนี้ teacher ก็จะมาชวนเด็กๆ มาเรียนรู้ในส่วนของหลักภาษา เรื่องสระโอะค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้ด้วยกันค่ะเด็กๆ ค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูความรู้เรื่องสระโอะกันก่อนนะคะเด็กๆ สระโอะเป็นสระเสียงสั้น สระโอะประกอบด้วย สระโอ เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น สระอะ เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เช่นคำว่า โต๊ะ แต่เด็กๆ คะ เมื่อมีตัวสะกดสระโอะจะถูกตัดออกไป เรียกว่าลดรูปค่ะ เช่นคำว่า รถ นก ปก ค่ะ ลำดับต่อไป เด็กๆ มาฝึกอ่านคำสระโอะพร้อมกับ teacher เลยนะคะ อ่านคำละ2ครั้งนะคะเด็กๆ เริ่มคำแรกค่ะ โนะ โต๊ะ โป๊ะ ต่อไปเป็นคำสระโอะที่มีตัวสะกดนะคะ เมื่อมีตัวสะกดสระโอะจะถูกตัดออกไปค่ะ เรียกว่าลดรูปนะคะคำว่าร่ม เด็กๆอ่านตามนะคะคำต่อไปค่ะ ส้ม อ่านต่อเลยนะคะเด็กๆ ต้นไม้ กรง กก คก งก จก ฉก ชก ดก ตก นก บก ปก ผก พก รก วก หก อก ครก หมก หยก ตลก เก่งมากๆค่ะ ฝึกอ่านกันเยอะๆนะคะเด็กๆ อ่านมากก็เก่งมากนะคะ ต่อไปมาฝึกอ่านกันต่อค่ะ กง คง งง จง ชง ดง ธง ธง ผง พง มง ยง ลง วง หง รง สง ปลง เก่งมากๆค่ะ เด็กๆสังเกตคำให้ดีนะคะ คำเหล่านี้เป็นคำที่มีสระโอะค่ะเด็กๆ ต่อไปเด็กๆมาฝึกอ่านประโยคที่มีสระโอะกันนะคะ ประโยคแรกค่ะ นกเกาะอยู่บนกิ่งไม้ เด็กๆมาฝึกอ่านประโยคกันต่อเลยนะคะ อ่านตาม teacher นะคะ เขาสะดุดล้มทำให้น้ำหกค่ะคำว่าล้มกับคำว่าหกเป็นคำในสระโอะค่ะ ต่อไปฝึกประโยคต่อไปนะคะเด็กๆ เราไม่ควรเปิดน้ำจนล้นค่ะคำว่าจนกับคำว่าล้น ก็เป็นคำสระโอะเช่นเดียวกันค่ะ เก่งมากๆค่ะเด็กๆ ไปฝึกแต่งประโยคกันเยอะๆนะคะ และในลำดับต่อไป teacher ก็จะมาชวนเด็กๆ มาเรียนรู้เรื่องสระออกกันต่อเลยนะคะเด็กๆ ค่ะ สระออกเป็นสระเสียงสั้น สระออกประกอบด้วย สระเอ เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น สระอา และสระอะ เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เช่นคำว่า เกาะ เพาะ ต่อไปฝึกอ่านคำสระอด้วยกันนะคะเด็กๆ teacher อ่านนำหนึ่งครั้งเด็กๆอ่านตามสองครั้งนะคะคำแรกค่ะ เงาะ เถาะ เบาะ เหาะ เคาะ เจาะ เฉาะ เซาะ เดาะ เตาะ เทาะ เปาะ เพาะ เมาะ เยาะ เราะ อ่านกันต่อค่ะเด็กๆ ลูกเงาะ เพาะปลูก เจาะรู กะเทาะ ไพเราะ ละเมาะ เหมาะสม เตาะแตะ เสาะหา ปีเถาะ ยิ้มเยาะ ดาวเคราะห์ ค่ะ คำเหล่านี้คือคำที่มีสระเอาะนะคะเด็กๆ ฝึกสังเกตคำกันให้ดีนะคะ ต่อไป ฝึกแต่งประโยคสระเอาะค่ะเด็กๆ เด็กๆสังเกตภาพนะคะ อ่านตามที่ชื่อนะคะ ประโยคแรกค่ะ เงาะมีรสหวาน ประโยคต่อไปค่ะ น้องใส่ชุดชาวเกาะ เราไม่ควรทะเลาะกัน ทหารสวมเสื้อเกราะ ประโยคต่อไปค่ะ คุณตาหัวเราะเสียงดัง ประโยคต่อไปค่ะเด็กๆ แม่แกงเนื้อใส่มะเขือเปราะ เก่งมากๆค่ะ ฝึกแต่งประโยคกันเยอะๆนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ เราลองมาทำแบบฝึกหัดหลังเรียนกันนะคะเด็กๆ เริ่มที่ข้อที่1ค่ะ ข้อใดคือสระโอะทุกคำ ข้อใดคือสระโอะทุกคำ กอไก่ ตก ส้ม ขอไข่ จด จัด คอควาย เตะ ตัด คำใดคะเด็กๆ สระโอะทุกคำ คำตอบก็คือ กอไก่ ตกกับส้มค่ะ ตอโอกอตก สอโอมอสมไม่โทส้ม เก่งมากๆค่ะ ทำกันถูกใช่ไหมคะ มาต่อกันข้อที่2ค่ะ คำในข้อใดต่างพวก คำในข้อใดต่างพวก กอไก่ เกาะ ขอไข่ ล้ม คอควาย เงาะ คำในข้อใดคะเด็กๆ มีสระต่างพวก คำตอบก็คือ ขอไข่ ล้มนั่นเองค่ะ ต่อกันข้อที่3นะคะ ประโยคในข้อใดมีคำสระเอาะ ประโยคในข้อใดมีคำสระเอาะ กอไก่ พี่ปลูกต้นไม้ ขอไข่ ฉันไปเที่ยวทะเล คอควาย น้องใส่ชุดชาวเกาะ คำในข้อใดคะเด็กๆมีสระเอาะ คำตอบก็คือ คอควาย น้องใส่ชุดชาวเกาะค่ะ คำว่าเกาะเป็นคำสระเอาะนะคะเด็กๆ เก่งมากๆค่ะเด็กๆ อย่าลืมกลับไปฝึกฝนสระโอะและสระเอาะกันนะคะ ที่ teacher ได้ฝากไว้ และก็สำหรับวันนี้ teacher ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมซ้ำย้ำทวนบทเรียนกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย